เนี่ยจะครบครันครับแต่ณตอนนี้อย่างผู้ป่วย ไอ ซี ยู ที่ย้ายไปที่อื่นไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ต้องย้ายไปที่ตึกจงกลนีฝั่งอังรีดูนังครับ
จะมีจะมีการขอกำลังของเจ้าหน้าที่ทั้งทหารและตำรวจมาช่วยดูแลรอบๆนอกเพิ่มขึ้นไหมฮะ
นายแพทย์อดิศรย้ำเลยนะครับว่าเรียกร้องขอให้ตำรวจเข้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่โดยย้ำว่าที่นี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องยกตำรวจมาทั้งหนึ่งกองร้อยหรือว่าไม่ได้ต้องยกทหารมาเป็นกองพันเพื่อมาปิดล้อมข้างหน้าโรงพยาบาล แต่ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ตามที่สมควรจะมีเพื่อที่จะปกปักรักษาโรงพยาบาลเอาไว้อยู่ครับซึ่งเป็นคำพูดของนายแพทย์อดิศรที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อเช้าเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับซึ่งก็ย้ำด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยก็ ทางที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งหมดภาพรวมเนี่ยเรายอมรับว่ามีตำรวจอยู่แต่ว่าเป็นตำรวจที่มาทำหน้าที่ตามที่กำหนดเอาไว้แล้วก็ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับว่าไม่มีตำรวจหรือทหารพกอาวุธอยู่ในบริเวณโรงพยาบาลอย่างแน่นอนนะครับ
อืมอืม
คุณคุณนพจักรคะมีผู้ป่วยที่ตกค้างไหมคะอย่างเช่นไม่ทราบว่าจะมีการงดรับผู้ป่วยแล้วก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลจุฬาอยู่ในวันนี้ค่ะ
ครับเออหมายถึงผู้ป่วยใหม่ที่เข้ามาใช่ไหมครับ
ผู้ป่วยใหม่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงถึงจุดนี้นะครับจากการแถลงผมมาอยู่ในประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ยังไม่ยังไม่มีนะครับยังไม่มีผู้ผู้ป่วยใหม่เข้ามานะ
อืมอืม
เอออย่างไรก็ตามตึกจงกลนีก็ยังพร้อมนะครับสำหรับในการรับผู้ป่วยฉุกเฉินจริงๆนะครับถ้าไม่ฉุกเฉินมากเนี่ยก็จะใช้วิธีการแจ้งข้อมูลแล้วก็ให้ไปโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ
อืมครับครับเอาละฮะขอบคุณครับคุณนพจักรครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับนี่นะฮะนี่คือล่าสุดนะครับที่ก็มีการพูดคุยกันนะครับระหว่างท่านผอ.โรงพยาบาลนะครับกับทางเลขาธิการเลขาธิการสภากาชาดไทยคือก่อนหน้านี้นะครับเบื้องต้น
ค่ะ
เมื่อเช้านี้ ตอนประมาณสักก่อนเข้ารายการเก็บตกจากเนชั่นนะฮะก็ได้มีโอกาสคุยกับคุณหมอ สุริยเดลทริปาตี
ค่ะ
คุณหมอสุริยเดลเนี่ยเป็น คุณหมอเกี่ยวกับเด็กนะครับแล้วก็ท่านก็ไปศึกษาเรียนจบมาจากที่โรงพยาบาลจุฬาท่านก็เล่าให้ฟังว่าสกเนี่ยนะครับนอกจากจะมีผู้ป่วยมีห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู อย่างที่เรารู้แล้วเนี่ย เป็นตึกเด็ก
อืม
ตึกของเด็กทั้งตึกเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วเด็กตัวเล็กๆแล้วลองคิดดูเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะครับที่พักรักษาตัวอยู่ที่ตึกสกเนี่ยเด็กเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีเสียงดังผิดปกติขึ้นมาเนี่ยจะทำให้หัวใจของเด็กเนี่ยเต้นผิดปกติ
อืม
ฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องย้ายแล้วการย้ายผู้ป่วยอยู่ไม่ใช่ย้ายง่ายๆ
ค่ะ
อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับที่รักษาผู้ป่วย ไอ ซี ยู อยู่เนี่ยนะฮะระหว่างการย้ายเนี่ยต้องรักษาระดับรักษาความคงที่ของเครื่องมือและอุปกรณ์นั้นไว้
สัญญาณชีพของผู้ป่วยเองหรือว่าการที่จะเปลี่ยนจากห้องนี้ตึกนี้ไปอีกห้องหนึ่งเนี่ย
โอ้โห ใช่
บางห้องเขาไม่มีออกซิเจนไม่เคยติดไว้ก่อน
อืม ไม่เมิ่น
ไม่มีสายคิดว่าก็ต้องเป็นหนึ่งในหนึ่งในตำราเลยนะคะการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติที่จะทำได้
อืม ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่เคยคุยกับคุณหมออดิศรเหมือนกัน
ครับ
คุณหมอบอกว่าโรงพยาบาลเองเนี่ยนะคะอยากที่จะขอกำลังของตำรวจเนี่ยมาคุ้มกันเหมือนกันแต่กลัวกลัวว่ากลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยจะเชื่อว่าเป็นการซ่องสุมกำลังก็เลยไม่เคยขอเลย
อืม อืม
จนกระทั่งล่าสุดอย่างที่คุณนพจักรรายงานว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็ขอหน่อยละกันแต่ว่าไม่ต้องมาถึงกองพันกองร้อยหรอก
อืม
มาทำหน้าที่ปฏิบัติอย่างเต็มที่
เลยต่อปัญหานี้แน่แล้วก็จะต้องมีการดำเนินการหาแนวทางที่เป็นที่ยอมรับของทางโรงพยาบาลเองในการที่จะดำเนินการต่อไป ส่วนการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์เมื่อวานนี้ก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ผมขอเรียนครับว่านอกจากสองเหตุการณ์นี้ขณะนี้การทำงานของรัฐบาลและสอชในการที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นั้นก็มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ผมเคยได้กราบเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่าปัญหาในขณะนี้นั้นไม่ได้มีเฉพาะในพื้นที่ราชประสงค์แต่โยงไปถึงปัญหาอื่นที่คาบเกี่ยวกัน ซึ่งทำให้ปฏิบัติการใดๆของรัฐที่มีต่อพื้นที่นั้นจำเป็นจะต้องมีการป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นได้พร้อมๆกันไปด้วย ขณะนี้ในแง่ของการที่จะตรวจสอบการเข้าออกพื้นที่นั้นทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นสามารถทำได้อย่างเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้องขอเรียนเลยครับว่าเราก็จะดำรงรักษาความเข้มแข็งตรงนี้ไว้ ซึ่งบางครั้งนั้นอาจจะมีเหตุการณ์ของการปะทะกันอยู่ประปรายบ้างอย่างเช่นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่บริเวณถนนอังรีดูนัง เพราะเป็นแนวทางซึ่งรัฐบาลขอยืนยันว่าจำเป็นที่จะต้องดูแลไม่ให้การพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังเป็นพื้นที่ที่มีการลำเลียงอาวุธหรือมีการพยายามนำคนเข้าไปสมทบซึ่งจะทำให้การแก้ไขปัญหาในพื้นที่ต่อไปนั้นยากยิ่งขึ้น ประการถัดมาก็คือการดำเนินการเร่งรัดคดีทั้งในเรื่องของการก่อวินาศกรรมและการก่อการร้าย ทั้งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงโดยมุ่งไปที่สถาบันหลักของชาติ ตรงนี้ก็มีความคืบหน้าทั้งในส่วนของการสอบสวนคดีพิเศษและที่สำคัญก็คือการจับกุม ทั้งผู้ที่ก่อเหตุที่ยิง อาร์ พี จี ในบริเวณใกล้เคียงกับกระทรวงกลาโหม ทั้งกรณีของการยึดอาวุธสงคราม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้เป็นจำนวนมาก และก็การสอบสวน <coughs> การจับกุมแกนนำหนึ่งแกนนำก่อนหน้านี้คือนายเมธีก็ได้มีการขยายผลซึ่งทำให้เราได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากทั้งในการที่จะเข้าไปดำเนินคดีจับกุมบุคคลที่เกี่ยวข้องและการเชื่อมโยงกับกระบวนการทั้งหมดซึ่งย้อนกลับไปสู่ไปสู่เหตุการณ์การชุมนุมที่ราชประสงค์ด้วย การดำเนินการทั้งหมดนี้ครับผมขอเรียนยืนยันครับว่าเราจะมีการเดินหน้าอย่างเข้มแข็งผมทราบดีครับบางครั้งบางบางโอกาสพี่น้องประชาชนเมื่อเห็นเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกระทบกระเทือนจิตใจก็มีความรู้สึกว่ารัฐบาลหรือสอชนั้นไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยก็ขอเรียนยืนยันว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นแน่นอนและการทำงานของเราในหลายๆเรื่องนั้นก็คงไม่สามารถที่จะเปิด
เป็น ผู้ใหญ่นะเป็นที่เคารพ ทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ยังเป็นที่เคารพของผมอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะ ตัวท่านรู้ดีและผมเองก็รู้ดีไม่ใช่ผมนะทั้งครอบครัวและพวกเราทั้งทั้งหมดในสายเลือดของความเป็นทหารแล้วก็ผ่าน การเอาบ้านเอาเมืองอยู่รอดมาด้วยกันเนี่ยเรามีความเข้าใจเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงลูกท่านจะไม่ได้มีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อผมยิ่งผมเนี่ยทำอะไรคิดอย่างนั้นก็ไม่ได้แล้วนะแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ท่านเป็นที่เคารพนะ
แต่ท่านจะบอกได้ไหมครับว่าตอนนี้ใจระหว่างท่านกับพลเอกเอ่อพลเอกเปรมนี่ยังถึงกันอยู่ตลอดเวลา
แน่นอนที่สุดนะลูกแน่นอนที่สุดนะฮะเรื่องนี้มัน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 เป็นเรื่องที่เกือบจะไม่ต้องถามกันแล้วนะก็ผ่านเรื่องอะไรต่างๆมาด้วยกันเยอะแยะโอเคนะครับขอบใจมากลูกเอ้ยอุตส่าห์มารอกันนะ
ในวันนี้หลายหน่วย